เอาแล้วครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ใน map ของ CombatWarriors นะครับผมนะใน EP นี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการฟาร์มเงินนะผมยังไงให้ได้ไวที่สุดนะครับผมในปีนี้นะครับในคลิปที่แล้วเนี่ยเกี่ยวกับวิธีการฟาร์มเงินนะผมมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการฟาร์มในช่วงเวลานั้นนะผมแต่ในเวลานี้มันมีวิธีการฟาร์มเงินที่เร็วกว่านี้อีกนะครับผมนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอันดับแรกนะครับผมวิธีการที่เราจะไปเซิร์ฟฟาร์มเงินนะครับเราต้องติ๊กไปตรงนี้นะ server list ตรงด้านล่างซ้ายนี่นะครับผมแล้วก็ไปตรงโหมดที่มีคำว่า game mode นะครับผม นี่ก็จะมีห้องให้เลือกเลยนะผมโดยอันนี้ผมจะเลือกเป็นห้องแรกนะผมโอเคไป let's go วิธีการฟาร์มเงินก็ ใช้อะไรไปก็ได้นะผมเอาจริงๆเอาธนูไปก็ได้นะหรือว่าจะเอาอะไรไปก็ได้นะครับผมนี่แล้วเราก็ลงไปเลยนี่มันจะมีวงอย่างนี้นะครับผมทำยังไงก็ได้ให้เรายืนนานที่สุดนะครับมันจะมีสกอร์อยู่นะครับผมเนี่ยอย่างคนนี้เขายืนนิ่งอยู่นะแล้วก็ โอ๊ยเกือบโดนโอ้โห วะ เนี่ยสังเกตอะคนเขาจะยืนนิ่งๆนะผมแค่ยืนนิ่งๆเราก็ได้แต้มแล้วนะครับนี่ยืนนิ่งๆแล้วก็ทำเป็นนั่งดูอย่างเงี้ยสกอร์เราจะขึ้นเรื่อยๆเนาะนี่เอ้ยเอาโอ้ แม่งเอ้ยไม่ให้เขาเรียกว่าบางคนก็ไม่ให้ฟาร์มมันก็เล่นแบบปกตินะบางคนแต่เราอยากอยู่นิ่งๆก็นี่ครับผมแค่นั่ง ไม่แค่นั่งก็เอาเราอยู่ดี ตายคู่ไปใส่น้องเนี่ยแต้มสกอร์เราจะขึ้นนะผมแต่ถ้ามันเล่นอย่างนี้กับเราก็เล่นกับมันเลยครับผมใครจะทำมิตรอะไรช่างมันครับผมใครจะฟาร์มไม่ให้ฟาร์มแล้วโดนเกียร์ไปดิ เราต้องอยู่ให้นานที่สุดนะครับผม ยิงรัวๆอย่างเงี้ยได้เลยอะ สวยงาม เนี่ยครับผมแล้วก็จะได้แต้มได้เงินอะไรอย่างเยอะ บางคนเขาไม่ให้ฟาร์มอยู่แล้วครับผมแล้วก็ยิงไปเลย เฮ้ยก็ไม่โดน เฮ้ยเอ้าระเบิด <laughs> จะบอกเลยว่าได้เงินไวมากนะครับผมหลังจบแมตช์นะนี่ยิงไปเลยครับผมนี่ได้มาละโคตรเยอะ สกอร์นี้เรา80แล้ว ยิ่งสกอร์เยอะจะยิ่งเขาเรียกว่าได้เงินเยอะนะครับผม แล้วก็ไป โดยทีนึงเฮ้ยเอาไม่โดน เอ้ย อุ้ยไม่ถึงว่าไม่โดน พยายามจูก็ได้ก็ได้พยายามจูก็ได้นะจริง เฮ้ยระเบิด <laughs> ระเบิดใครมาแม่งโคตรเยอะเลย ไปน้องโดนเกียน เอาการหนีก็โดนดิน้อง ไปอีกหนึ่งหนอ ไป เนี่ยผมแป๊บเดียวเราได้มาทั้งหมด849นะครับผมบวกกับเมื่อกี้เงินตั้งต้นเรานะผมรวมๆแล้วก็ได้เยอะเลยนะครับผมนะจริงก็ถือว่าไม่แย่นะได้เงินบวกมา400กว่าบาทนะผมเอาจริงมัน AFK มันก็ทำได้นะแค่ AFK แล้วเก็บสกอร์ไปเรื่อยๆนะผมสลับคนที่ว่างๆก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการฟาร์มอีกรูปแบบหนึ่งนะผมในโหมดของชิงธงนะครับผมนะแต่อาจจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะผมแต่ว่าหากเราชนะแล้วเนี่ยเราจะได้พวกของรางวัลคูณ2นะครับผมอันดับแรกตอนนี้เราอยู่สีอะไรสีฟ้าปะ อะไรจะเอาธงเราเหรอน้องใครให้ฮะคือเราต้องไปเอาธงเขานะผมเพื่อเราที่จะชนะแล้วได้เขาเรียกว่าแต้มคูณ2นะครับ อ่ะจริงๆมันใช้น้ำยาล่องหนอะไรก็ได้นะ แต่ผมไม่ใช้ครับผมวิ่งอย่างเงี้ยแหละตัวเปล่าอุ้ย หมัดเครื่องควายนอนไปเถอะไปละ <laughs> นอนอยู่ข้างล่างนั่นแหละไปเถอะไอ้หนุ่มแล้วก็ไปเอาธงเข้ามาครับผมเฮ้ยเอาเคโมใครไม่ได้ว่าแต่เฮลดุดเออ เดี๋ยวนี้ต้องเจอไอ้พ่นสเปรย์เราสักหน่อยละให้มันเนียนนะดิแต่เฮ้ยเพื่อนเราไปเอาธงแล้วตรงนี้ต้องคุ้มกันเพื่อนว่ะ เพื่อนไปเร็วเพื่อนไปเร็ว เฮ้ยแต่เคมองก็ได้นะเฮ้ยเอา C4 ไปแปะ ดักไว้ก่อน เฮ้ยมันก็มีคนเอาธงเราไปเหมือนกันตายไปให้ไปให้น้องเอากลับฐานครับเอากลับฐาน อุ้ยโดนหัวไม่ตาย เฮ้ย เฮ้ยดาบโยรุ พลาด พลาดแล้วน้อง อุ้ยเอ้าอุ้ยโคตรเยอะไปเพื่อนเราไปเอาธงแล้วสวยเพื่อนสวยสวย หนึ่งทีหนึ่งทีแล้ว ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ สวยสวยนั่นแหละไปเอาธงมาอ้าวมันเอาธงคืนไปแล้ว ตาย ไปเอาธงมาเพื่อนสวย เราจะส่ง C4 ไปช่วยนายนะเพื่อน ไม่ต้องห่วงเฮ้ย <laughs> ตาย แล้วเพื่อนติดตัวไอ้น้อง โดนเกียร์ไปดิอีกทีนึง ตายไปเพื่อนเอาธงเก็บสวยสวยสวยธงแรกของเรามาแล้วว่ะ เฮ้ย โอ้ยโอ้โห ใจเย็นน้องเฮ้ยไม่โดนปึ๊บไม่โดนว่ะ let's go สวยเลยเพื่อนใช่เรา let's go กันเลย ไปทั้งวันนี้แหละมันลองชุลมุนกันอยู่เราเนียนเลย เราเนียนโอ้ยเนียนไม่ได้เหรอ อะไร รู้จักว่าเชิงมวยน้อง พลาดแล้วพลาดแล้วเราเนียนก่อนเดี๋ยวมันเห็นตัวเราเฮ้ยเอาเกิดงี้เหรอเห็นปะเฮ้ยมันเห็นมันเห็นเฮ้ยเอาระเบิดยัด นรกระหว่างเพื่อนไปเอาธงเราค่าเยอะได้นะผมเพื่อจะได้ reward คูณ2นะจริง เพราะว่ามันจะได้แต้มสกอร์ได้อะไรต่างๆด้วยครับผมอันนี้อะไรเฮ้ยเลื่อยเหรอเลื่อยเหรอโดดปะเฮ้ยไอ้อ้าวกูตาย ตาย เฮ้ยมันได้ skill แย่แล้วทุกคนเราธงมาแล้วโดนหัวไปก่อน เอาคืนดิแม่งจะเอาธงไปกับใครให้เอาไปครับน้อง โดนเกียร์นะดิ โดนเกียร์อย่างดังอุ้ยเรามาเกิดใกล้ๆกูเลยเรียบร้อยตอนนี้สกอร์เราทำได้ไปเท่าไหร่อ่ะสกอร์เราทำได้ไป62นะครับผมแล้วก็เอาธงไปได้1ใช่ปะเราจะได้ winning เนาะเราเพราะเราชนะใช่ปะเราจะได้ reward คูณ2นะครับผมนะก็จะได้เพิ่มอีก300กว่านะครับผมและนี่ก็คือการฟาร์มใน trick ใหม่นะครับผมนะในปีนี้นะครับผม มันฟาร์มได้ทั้ง2โหมดเลยนะโหมดแบบว่าอยู่ในพื้นที่แล้วก็โหมดชิงธงนะครับผมโอเคครับผมในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะผมในสำหรับใน map ของ CombatWarriors นะผมนะใน trick การฟาร์มเงินอะไรที่ผมพูดผิดไปหรืออะไรก็สามารถเสริมข้อมูลไว้ใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมนะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องFaZleNightไปด้วยนะครับผมนะเผื่อคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรก็จะได้มีการแจ้งเตือนในวิดีโอถัดไปนั่นเองนะครับผมนะเอาแล้วครับผมก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็สวัสดีครับบ๊ายบายเอ๊ะนายมองอะไรของนายนะสักหมัดเปล่า ไม่ตัดต่อไม่ได้เราอยู่ทีมเดียวกันนะเด็ก